สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมา ทดสอบคอยล์จุดระเบิดแบบ Direct Coil นะครับโดย เครื่องมือพื้นฐานโดยทั่วไปนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมาย นะครับแล้วก็ ผู้ใช้รถโดยทั่วไปก็สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ด้วยตนเองนะครับโดยเรามีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับตัวแรกเลยก็คือคอยล์ ในรถยนต์เรานะครับคอยล์ในรถยนต์เรายี่ห้อไหนก็ช่างนะครับ แต่ตัวนี้วันนี้นะครับจะยกตัวอย่างในส่วนของ คอยล์ในส่วนของ Toyota นะครับที่เป็นลักษณะแบบ4ขั้ว หรือ3ขั้วก็ได้นะครับแต่เราจะต้องรู้ว่าแต่ละขั้วนั้น คือขั้วอะไรนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวนี้เป็นแบบ4ขั้วนะครับ ขั้วด้านขวานะครับเมื่อเราหันปลั๊กเข้าหาตัวเองนะครับขั้วด้านขวาเนี้ย ก็จะเป็นขั้วบวก นะครับ สายสุดนะครับจะเป็นขั้วกราวหรือขั้วลบแล้วก็ ขั้วข้างขั้วลบนะครับ จะเป็นขั้วสัญญาณการจุดระเบิดนะครับตัวนี้คือตัวแรกที่ทุกๆท่านสามารถที่จะ ทำได้ด้วยตนเองนะครับ ถัดต่อมาครับก็คือตัวในส่วนของตัวทำหน้าที่แทนหัวเทียน นะครับหรือบางท่านอาจจะใช้ หัวเทียนเลยก็ได้นะครับโดยการจะต้องมีการต่อขั้วลบเข้าไปที่เขี้ยวหัวเทียน นะครับ ตัวที่3ก็คือชุดสายไฟทดสอบนะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นลักษณะของ ในส่วนของ test lamp นะครับหรือใช้หลอดไฟเล็กๆนะครับเพื่อให้เป็นผ่านโหลดเข้ามาเพื่อเป็นลักษณะเขาเรียกว่าสัญญาณกระตุ้นนะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับเช่น เราจับขั้วบวกขั้วลบครับแตะนะครับตัวนี้ก็จะเกิดไฟขึ้นตัวนี้เราก็จะใช้ลักษณะ ตรงนี้นะครับเอาไปในส่วนของการทดสอบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมได้มีการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือขั้วที่ผมแนะนำไป3ขั้วนะครับก็คือ ขั้วบวกนะครับ ขั้วสัญญาณและก็ขั้วกราวนะครับ จากนั้นตอนนี้ก็จะทำหน้าที่แทนหัวเทียนนะครับด้านหนึ่งก็ต่อมาที่ขั้วลบ ของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ในวันนี้เราใช้แบตเตอรี่รถจักรยานยนต์ก็ได้ นะครับวันนี้จะสาธิตการทดสอบว่า คอยล์เรานั้นสามารถ สร้างไฟแรงเคลื่อนสูงได้หรือไม่ ในส่วนของการทดสอบวันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบเพียงแค่บอกว่าคอยล์นั้นใช้งานได้หรือไม่ได้เท่านั้นนะครับแต่ในส่วนของการทำงานในช่วงรอบต่ำรอบสูงเนี้ย ก็จะเป็นการทดสอบ อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะสามารถ ทราบ รายละเอียดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็พิสูจน์ได้ชัดเจนมากขึ้นว่ามีการรั่วมีการทำงานรอบสูงได้หรือไม่ได้ นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะมีการต่อวงจรนะครับขั้วลบลงที่ขั้วลบนะครับขั้วลบคอยเนาะมาลงที่ขั้วลบแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกครับก็จะมาต่อที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ผมใช้สายโยงเข้ามา แล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับคือไฟสัญญาณนะครับ เราลองมาดูครับถ้าโดยปกติแล้วนะครับก็จะไม่ค่อยแนะนำนะครับว่าให้มาเขี่ยกับไฟโดยตรงนะครับเช่น เห็นไหมครับสังเกตครับจะมีประกายไฟเกิดขึ้นอยู่บริเวณที่ทำหน้าที่แทนหัวเทียนนะครับ นะครับตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ โดยการใช้ผ่านโหลดนะครับจะดีกว่านะครับผมก็จะผ่านในส่วนของชุด หลอดไฟนะครับก็จะมาเขี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะสัญญาณเกิดขึ้นว่าตอนนี้เราป้อนสัญญาณไปที่คอยล์จุดระเบิดสั่งให้เกิดการจุดระเบิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ การทำงานของคอยล์จุดระเบิดนะครับว่ามีไฟแรงเคลื่อนสูงมาหรือไม่นะครับ ตอนนี้ เรากำหนดระยะห่างก็ใกล้เคียงกับ หัวเทียนโดยทั่วไปนะครับหัวเทียนโดยทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 0.7 ถึง 0.8 ถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์แต่ ในส่วนของคอยแบบ direct coil นั้นก็จะเป็นลักษณะของหัวฉีดก็อยู่ที่ประมาณ 1.0 ถึง 1.1 ตอนนี้เราปรับระยะห่างอยู่ที่ประมาณ 8 มิลถึง 10 มิลนะครับตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณ 8 มิลนะครับลองดูซิว่าคอยนี้จะสามารถสร้างไฟแรงเคลื่อนสูงได้หรือไม่เห็นไหมครับ ระยะยืดของไฟก็จะยาวขึ้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปในรถยนต์นั้นก็ไม่ถึงขนาดนี้ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็ถือว่าไฟเรา ทำงานได้ดีครับคอยจุดระเบิดทำงานได้ดี นะครับคือลักษณะเวลาที่รอบเครื่องยนต์ทำงานจริงๆรอบความเร็วมันสูงนะครับ 3,000 ประมาณ 2,000 3,000 ครั้งต่อ นาทีอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้สามารถมองเห็นได้ว่าการทำงานของคอยจุดระเบิดเรานั้น สามารถทำงานได้หรือไม่ได้นะครับนี่คือวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ รถยนต์ Toyota นะครับที่ใช้ Direct Coil นะครับวันต่อไปก็จะ เอาในส่วนของยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นแล้วก็จะใช้เครื่องมือในการทดสอบอื่นๆมาให้ดูอีกนะครับวิธีการ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ